Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณมากนะการที่เอาตัว เอ็กเทน มาให้พี่ทาน เพราะตั้งแต่พี่ทานมาสุขภาพพี่ดีขึ้น ร่างกายพี่แข็งแรงขึ้น แล้วก็ จำได้ว่าวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดของแก พี่จะขออวยพรให้แก มีความสุข คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ประสบความสำเร็จก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง หากมีอุปสรรคก็ขอให้แกผ่านพ้นไปได้ทุกๆครั้งที่มีทุกครั้งที่เกิด ที่ผ่านมาแกก็พยายามดิ้นรนพาพี่คนนี้ไปหาหมอ ไปรักษาตัว ไม่ว่าแกจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน เมื่อถึงเวลาที่แกจะพาพี่ไป แกก็จะต้องมารับพี่ไปหาหมอตลอดเพื่อไปรักษาตัวเอง ก็ ขอบคุณมากๆที่ไม่ทอดทิ้งพี่ พี่นึกเสมอ สงสารแกเสมอที่แกต้องมาลำบากกับพี่ พี่ต้องเป็นภาระให้แกตลอด แต่จนวันนี้ที่แกได้เอา เอ็กเทน มาให้พี่ทาน พี่รู้สึกดีขึ้น สุขภาพร่างกายพี่ดีขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงพี่มากนะ ตั้งใจทำงาน ขอให้แกประสบความสำเร็จมากๆกับการทำงานของแกในครั้งนี้
วันนี้ดิฉันเอ่อก็ได้หนีน้ำมาจากกรุงเทพนะคะ มาอยู่ที่บ้านคุณบุ๊กที่พิษณุโลก แล้วก็ได้เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวที่กำแพงเพชร และเพิ่งได้ทราบว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณการ ก็เลยถือโอกาสขออวยพรให้คุณการเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็สวัสดีพี่สาวคนสวยนะครับ วันปีนี้ก็เป็นปีที่อายุแก่ขึ้นอีกปีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่สวยคือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ทราบว่าปีนี้ก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่การนะครับ จงมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจเป็นผู้ชี้แนะแนวทางนะครับในการทำงานให้น้องๆทีมงานทุกคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ตามพี่การไปนะครับ แล้วก็ ระยะเวลานะครับที่รู้จักนะครับกับพี่การเองก็ไม่นานนะครับ เพียงแค่ปีเศษๆเท่านั้นเอง แต่เหมือนกับว่าเรารู้จักกันมานานมากๆนะครับ จากความรู้สึกนะครับลึกๆจากข้างใน
สวัสดีครับ วันนี้ คุณบุ๊กได้มา ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาที่บ้านคุณบุ๊กเองพร้อมกับทีมงาน ซึ่งหนีน้ำมาจากกรุงเทพ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันลอยกระทง เราก็ได้ จะไปร่วมลอยกระทงที่กำแพงเพชรกัน แล้วไปร้านพี่การนะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดพี่การก็ขอให้พี่การนะครับ มีความสุข นะครับ ความเจริญและสุขภาพแข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมา มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทของบริษัทพีมาไลฟ์ไทม์และขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คุณบุ๊กกับคุณอาย ขอเป็นกำลังใจให้พี่การนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่การก็รู้จักพี่มาไม่นานนะครับแต่ว่าต้องศึกษาและเข้าใจถึงจะเข้าใจ เจมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดนะครับเมื่อปีที่แล้วก็มาที่นี่เหมือนกันปีนี้ก็กลับมาอีกครั้ง ก็ยังไง เราก็จะทำธุรกิจของเรานะฮะแล้วก็ทำธุรกิจแบบครอบครัวแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับถ้าเราไม่ปล่อยมือกันเราก็จะเดินไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่มีความสุขแล้วก็คิดอะไรก็ให้สำเร็จทุกอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน
Happy Birthday เจ๊การนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ปีนี้เจ๊ก็อายุ สี่สิบสาม ปีแล้วเนาะ จะพูดอะไร ก็ไม่มีอะไรมากขอให้เจ๊สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ ก็อย่างที่รู้กันว่าหนูมีแต่ความรู้สึกดีๆให้เจ๊แล้วก็เป็นห่วงเจ๊เสมอนะคะ ไม่ว่าเจ๊จะเป็นยังไงก็จะอยู่เคียงข้างกันนะ Happy Birthday ค่ะ